เพลาท้ายเส้นนี้เป็นเพลาท้าย daihatsu S แปดสิบสอง นะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้กึ่งกลางน็อตถึงกึ่งกลางน็อตเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยสิบค่ะ เพลาเส้นนี้เป็นเพลาแบบใช้แหนบนะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านนะคะ จะยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรนะคะ ลักษณะของลูกเฟืองจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทางร้านจะไม่ได้ถอดนับจำนวนลูกเฟืองให้ก่อนจัดส่งนะคะ แป้นฝั่งเพลาเรามัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปกติแป้นฝั่งเพลาจะเป็นลักษณะสั้นๆอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้ลูกค้าขอกรณีพิเศษเอาเป็นตัวยาวไปให้ค่ะ ทางร้านจัดเป็นค่อนข้างตัวยาวไปให้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องไปติดตั้งลักษณะของตัวเพลาตัวเกียร์ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะตัดวัดความยาวของเพลากลางให้เหมาะสมกับรถแต่ละคันนะคะ เพลาเส้นนี้มีสายเบรกมือติดไปทางร้านจัดไปให้แบบนี้นะคะ ถ้าเส้นไหนไม่มีสายเบรกมืออ่าแล้วลูกค้าต้องการใช้เพิ่มก็จะเพิ่ม แปดร้อย บาทนะคะ ทางร้านจัดไปให้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ด้านในดุมเบรกทั้งสองข้างค่ะ มีผ้าเบรกแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะน็อตล้อตัวเมียแปดตัวค่ะยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนใช้งานลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้นะคะ เนื่องจากทางร้านต้องถ่ายออกจนหมดก่อนจะส่งขนส่งให้ลูกค้าค่ะ สภาพเพลาโดยรวมเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่มีรอยผุนะคะ ลูกค้าสามารถไปต่อระบบเบรกใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ ใช้ได้กับทั้งรถกระป๋อรถตุ๊กๆสามล้อ หรือไปทำเป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อพ่วงท้ายเกษตรนะคะ